พันเอกคันชิตประสานสอย ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเยาวชนป้องกันยาเสพติดประจำปี 2567 โดยได้เชิญพันตำรวจเอกดำรงฤทธิเดชทองพิทักษ์ผู้กำกับการกลุ่มงานตรวจสอบสำนวนคดี กองบังคับการกฎหมายและคดีตำรวจภูธรภาค 3 มาบรรยายให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของยาเสพติด แก่บุตรหลานกำลังพลกรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 และหน่วยรองในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นการรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้กับบุตรหลานกำลังพลในหน่วยให้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด และให้ความสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของหน่วยในปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมกิจกรรมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการเยี่ยมชมศูนย์สาธิตเกษตรกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ค่ายสุรนารี ในกิจกรรมเรียนรู้นอกห้องเรียนเกี่ยวกับธรรมชาติอาทิ โครงการทหารพันธุ์ดี พึ่งพาตัวเองเกี่ยวกับการทำปุ๋ย การเลี้ยงไส้เดือน การเลี้ยงสัตว์ โคกหนองนาโมเดล และเยี่ยมชมภายในศูนย์สาธิตเกษตรกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ค่ายสุรนารี เพื่อปลูกฝังเรื่องความพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ความรู้เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ และนำแนวทางพระราชดำริไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในการนี้ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 ได้มอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับบุตรหลานกำลังพลที่เข้ารับการอบรม พร้อมทั้งกล่าวปิดโครงการฝึกอบรมเยาวชนป้องกันยาเสพติดประจำปี 2567 ว่าพัฒนาลูกหลานเยาวชนให้เป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าของประเทศต่อไป